กรุงเทพกำลังจะจมน้ำ หลายคนน่าจะเคยได้ยินประโยคนี้นะคะ ซึ่งในอนาคตอาจจะเกิดขึ้นจริง และไม่เพียงแต่กรุงเทพเท่านั้นที่มีความเสี่ยงค่ะ วันนี้นะคะจะพาไปดู ห้า อันดับเมืองในเอเชียที่เสี่ยงน้ำท่วม แล้วประเทศไทยอยู่ในอันดับที่เท่าไหร่ วันนี้ EARTH Alert มีคำตอบค่ะ วิกฤตสภาพภูมิอากาศกำลังคุกคามหลายพื้นที่ทั่วโลกเลยนะคะ หนึ่งในผลกระทบก็คือปัญหาระดับน้ำทะเลที่สูงขึ้น ซึ่งทาง Greenpeace ค่ะก็ได้จัดอันดับเมืองในเอเชียที่มีความเสี่ยงถูกน้ำท่วมภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ค่ะ มีเมืองไหนบ้างมาดูกันค่ะ เริ่มจากอันดับที่ ห้า กรุงไทเปของไต้หวัน มีพื้นที่ความเสี่ยงที่จะได้รับผลกระทบจากระดับน้ำทะเลเพิ่มสูงขึ้นถึง สี่สิบหกจุดเก้าสาม ตารางกิโลเมตรเลยค่ะ พื้นที่ส่วนใหญ่ก็เป็นทั้งที่อยู่อาศัย พื้นที่เกษตรกรรม และสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ โดยในอนาคตอีกไม่กี่ปีข้างหน้า พื้นที่ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของไทเปจะอยู่ต่ำกว่าระดับน้ำทะเล เมื่อคำนวณจากอัตราผลกระทบของการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในปัจจุบัน อันดับที่ สี่ กรุงมะนิลาของฟิลิปปินส์ค่ะ หนึ่งในปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือการสูบน้ำบาดาลจนเกินพิกัด ทำให้เมืองทรุดตัวลงและมีความเสี่ยงที่จะจมทะเลในไม่อีกกี่ปี เนื่องจากพื้นที่กว่า แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของกรุงมะนิลาเป็นที่ลุ่มต่ำ ระดับน้ำทะเลบริเวณอ่าวมะนิลาก็มีอัตราการเพิ่มขึ้นเฉลี่ย สิบสามจุดสองสี่ มิลลิเมตรต่อปี ทำให้ประชากรกว่า หนึ่งจุดห้าสี่ ล้านคนในกรุงมะนิลาตกอยู่ในความเสี่ยงที่จะได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ค่ะ ซึ่งปัญหาระดับน้ำทะเลสูงขึ้นนั้นไม่ใช่ส่งผลกระทบแต่แค่เพียงแหล่งที่อยู่อาศัยเท่านั้นนะคะ แต่ว่ายังกระทบไปถึงแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังอีกหลายแห่งด้วยค่ะ เพราะว่าอันดับ สาม ก็คือที่กรุงโตเกียวเมืองหลวงของประเทศญี่ปุ่นค่ะ อาจจะสูญเสียจุดชมซากุระริมแม่น้ำสวนสาธารณะ และพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำริมชายฝั่งของอ่าวโตเกียวภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ถ้าหากระดับน้ำทะเลเพิ่มสูงขึ้นตามที่ Greenpeace คาดการไว้ เพราะว่าทางตะวันออกของโตเกียวเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำ พื้นที่ประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ อยู่ต่ำกว่าระดับน้ำทะเล และปริมาณน้ำฝนก็เพิ่มมากขึ้นทุกปีด้วย ทำให้กรุงโตเกียวถูกจัดอยู่ในอันดับที่ สาม ของเมืองที่เสี่ยงจมน้ำได้ในอนาคตค่ะ ส่วนอันดับที่ สอง คือกรุงจาการ์ตาประเทศอินโดนีเซีย อย่างที่รู้กันนะคะว่าอินโดนีเซียประกอบไปด้วยหมู่เกาะน้อยใหญ่กว่า หนึ่งหมื่นแปดพัน เกาะ แต่เชื่อไหมคะว่าตอนนี้ หนึ่งในห้า ของพื้นที่เกือบทั้งหมดอยู่ต่ำกว่าระดับน้ำทะเลแล้วค่ะ สาเหตุเป็นเพราะว่าการทรุดตัวของพื้นดิน โดยกรุงจาการ์ตามีอัตราการทรุดตัวมากถึง สิบห้า เซนติเมตรต่อปี และกลายเป็นเมืองที่ทรุดตัวลงเร็วที่สุดในโลก ซึ่งเป็นผลจากการสูบน้ำบาดาลขึ้นมาใช้เกินพิกัด และไม่มีมาตรการควบคุมค่ะ จาก สี่ อันดับที่ผ่านมาส่วนใหญ่เป็นเกาะทั้งนั้นเลยนะคะสำหรับประเทศไทยไม่ใช่เกาะค่ะ แต่กลับกลายเป็นว่ากรุงเทพเมืองหลวงของไทยนี่แหละค่ะ ถูกจัดอันดับให้มีความเสี่ยงถูกน้ำท่วมเป็นอันดับหนึ่งค่ะ สาเหตุเป็นเพราะว่ากรุงเทพมหานครเป็นที่ลุ่มต่ำแล้วก็ตั้งอยู่บนพื้นที่สามเหลี่ยมปากแม่น้ำขนาดใหญ่ สูงกว่าระดับน้ำทะเลเพียง หนึ่งจุดห้า เมตรเท่านั้น และมีอัตราการทรุดตัวของพื้นดินประมาณ สามสิบ มิลลิเมตรต่อปี เนื่องจากดินในกรุงเทพเป็นดินอ่อนค่ะ ส่วนระดับน้ำทะเลมีอัตราเพิ่มสูงขึ้นปีละ ห้าจุดแปด มิลลิเมตร ก็เลยมีการคาดการณ์นะคะว่าในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม กรุงเทพจะถูกน้ำท่วมพื้นที่มากถึง หนึ่ง พันห้าร้อยสิบสองจุดเก้าสี่ ตารางกิโลเมตร คิดเป็น เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ทั้งหมด ส่งผลกระทบกับประชากรกว่า สิบจุดสี่ห้า ล้านคน ซึ่งก็เป็นกรณีเลวร้ายที่สุดที่ Greenpeace ได้คาดการณ์เอาไว้นะคะ
ทั้ง ห้า อันดับนี้ก็เป็นอันดับที่ Greenpeace คาดการเอาไว้นะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วปัญหาระดับน้ำทะเลสูงขึ้นนั้น เป็นปัญหาใหญ่ที่ประเทศที่ติดอยู่ชายฝั่งนั้นต้องเจอ ซึ่งเป็นผลมาจากเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศค่ะ
สิ่งที่เราสามารถทำได้นะคะ ก็คือต้องช่วยกันลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกอย่างจริงจัง เพื่อช่วยลดผลกระทบที่จะเกิดขึ้นในอนาคต รวมถึงต้องเตรียมพร้อมรับมือกันไว้ด้วยนะคะ